อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือ Woo Gallery and Boutique Hotel นะคะ ซึ่งตรงนี้มีความน่าสนใจยังไงคะ
เจ้าของบ้าน
ครับก็ Woo Gallery นะครับจริงๆก็คืออดีตนะครับเป็นร้านเก่าแก่นะครับเป็นร้านขายนาฬิกาและซ่อมนาฬิกานะชื่อหมอสิงห์นะครับ ซึ่ง ทายาทรุ่นที่สามนะครับคือคุณประเดชวุฒิชาญนะครับท่านก็ได้เล็งเห็นนะครับถึงการอนุรักษ์อาคารเก่าแล้วก็ในเรื่องของการนำอาคารเก่ามาทำให้เกิดประโยชน์นะในเชิงธุรกิจในเชิงของการ
เอ่อเป็นพิการทางสายตาค่ะนี่ก็มาช่วยทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนในเรื่องดนตรี ให้สุนทรียอารมณ์ให้กับผู้มาเยือนค่ะ
สร้างสรรค์นะครับก็ได้นะครับ
พอดี
พัฒนาอาคารเก่าซึ่งทรุดโทรมนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับครับ
ซึ่งในขณะนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ถือโอกาสได้พูดคุยกับนางฟ้ากู่เจิงของเรานะคะ ก็มีโอกาสถามไถ่นะคะ เพราะว่าน้องแอนนี่เองก็เป็นนางฟ้ากู่เจิงที่ณปัจจุบันเองก็ต้องยอมรับว่าหลายๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ น้องอาจจะมีข้อบกพร่องในเรื่องของสายตา แต่ด้วยความสามารถและก็ความชื่นชอบในเรื่องของการเล่นกู่เจิงนะคะ ก็ปัจจุบันเองก็มีงานแสดงต่างๆมากมาย ก็ถือโอกาสเล่นกู่เจิงต้อนรับทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ครับก็เป็นจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของชุมชนนะครับคือชุมชนให้โอกาสนะฮะกับทุกๆคนนะครับในชุมชนนะครับแม้กระทั่งน้องแอนนี่ซึ่งเป็นผู้ที่บกพร่องนะครับทางสายตาครับ
ค่ะเกคุ
เอาละค่ะ ก
ครอบ็ครัวค่ะ
ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ครอบครัวเดี๋ยวให้ครอบครัว ค่ะ
ทุกท่านยังคงติดตามการถ่ายทอดสดภารกิจ นายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านผู้ว่าคะ
และก็คณะรัฐมนตรีเดินทางเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ต ณ บริเวณย่านเมืองเก่าถนนถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชน แล้วก็เยี่ยมเยียนนะคะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่
ขอบคุณนะ
รวมไปถึงถือโอกาสพูดคุยนะคะ ถามไถ่ หลากหลายเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้น และก็แน่นอนนะคะว่าก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่ชาวจังหวัดภูเก็ตเองนะคะ ต่างปลาบปลื้มกับการเดินทางมาของทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เป็น
Voice over เปิดอยู่ไลน์กลับศูนย์